วิธีคิดเมื่อชีวิตล้ม หนึ่ง อย่าคิดมาก วิ่งอยู่บนสายพาน วิ่งนานขนาดไหนก็ยังอยู่ที่เดิม หนูเวลาเขาถีบจักรเนี่ย ต่อให้ถีบเร็วอย่างไร เขาก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ เวลาเรานั่งอยู่บนม้าหมุน หมุนไปหมุนมาก็หมุนกลับมาที่เดิม เวลาเจอปัญหา ถ้าคิดถึงแต่ปัญหาก็ไม่มีวันหาคำตอบได้ครับ ชีวิตมันแย่ไม่มีงาน ธุรกิจไม่ดีล้มละลาย บ้านโดนยึดรถโดนยึดไม่รู้จะทำอย่างไร คิดไปคิดมาก็ยังปัญหาอยู่ที่เดิม ไม่ได้มีคำตอบเพิ่มมาตรงไหนครับ ฉะนั้นเวลาเจอปัญหาให้คิดถึงปัญหาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้หาคำตอบ เวลาทำข้อสอบเนี่ย เวลาอ่านโจทย์รู้ว่าโจทย์ถามอะไรก็พอครับ ไม่ต้องคิดแต่อ่านโจทย์ อ่านโจทย์ อ่านโจทย์ แต่ไม่ยอมมาดูคำตอบข้างล่างว่ามีตัวเลือกอะไรบ้าง แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่จะหาคำตอบได้ สิบเปอร์เซ็นต์ คิดถึงปัญหา แต่อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้หาคำตอบ เพราะถ้าเราคิดถึงปัญหา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเจอปัญหามากมาย โดยไม่มีวันได้คำตอบครับ สอง ยิ้มสู้ ต่อให้ล้มลงไปก็ยังยิ้มสู้อย่างรู้เท่าทัน ว่าชีวิตคนเรามันต้องเจอปัญหากันได้ มีลมก็มีเรื่อง หมดลมเมื่อไหร่ เมื่อนั้นเรื่องถึงจะหมด ฉะนั้นตราบที่ยังมีลมหายใจ ก็ต้องสู้กันต่อไป อย่าไปยอมแพ้อะไรง่ายๆ เพราะไม่มีใครเอาชนะคนที่ไม่ยอมแพ้ได้ครับ ฉะนั้นวันนี้ขอให้ตั้งใจลุกขึ้นมาใหม่ แล้วก็สู้ต่อไป เพราะเมื่อเวลาผ่านไปข้างหน้า เราจะหันกลับมามองอย่างภาคภูมิใจ ที่เราไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆในวันนี้ครับ สาม ชีวิตเริ่มใหม่ได้ ถ้าวันนี้ชีวิตมันมืดมนมองไม่เห็นทางไป ให้ลุกขึ้นมาจุดแสงสว่างให้ได้ ไม่ใช่นั่งทอดอะไรอยู่ในความมืด ถ้าแสงสว่างข้างนอกหาไม่ได้ ให้จุดแสงสว่างขึ้นมาจากข้างใน เพราะทุกปัญหาแก้ไขได้ด้วยปัญญาครับ และอย่าคิดว่าวันนี้ชีวิตล้ม ไม่มีโอกาสจะลุกขึ้นสู้ใหม่ มวยน่ะล้มลงไป กรรมการจะเริ่มนับหนึ่งใหม่เสมอ และข้อสำคัญ มวยล้มสามครั้ง เขาต้องจับแพ้ไป แต่ชีวิตคนล้มกี่ครั้งก็ได้ ถ้าหัวใจคุณไม่ยอมแพ้ครับ